เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้แต่เขาน่าจะเรียกกันว่า คอโค้งวงเดือนนะครับรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปีราวๆ 2500 กว่าๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าศูนย์เท่าไหร่นะครับวันนี้นำมาถ่ายให้ชมเพลินๆนะครับ ตัวเหรียญตามพื้นเหรียญจะมีกากนะครับ นี่นะครับครึ่งองค์นะครับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกแต่ไม่ใช่รุ่นแรกนะครับ แต่เป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ ยันประจำ เหรียญ หลวงพ่อนะครับสำหรับเหรียญรูปไข่นะครับจะใช้ยันในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวเหรียญค่อนข้างบางนะครับไม่หนานะครับ เหรียญค่อนข้างบางไม่หนา รายละเอียดในพิมพ์นะครับจะมีเม็ดกากเม็ดผดนะครับเส้น วงเดือนคมชัดนะครับเส้นวงเดือนคมชัดเจน นี่นะครับคมชัดเจนนะครับเส้นวงเดือน พื้นเหรียญมีความเก่าได้อายุนะครับ ตัวหนังสือกลมขึ้นเป็นแท่งเป็นสันนะครับ นี่ครับพื้นเหรียญจะมีเส้นๆวิ่งวิ่งคล้ายๆสายฝนนะครับจะไม่ได้เรียบตึงนะครับ ขอบปิ้นตั้งนะครับแถวหูเหรียญนะครับรอยปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เป็นลักษณะพื้นเหรียญนะครับด้านหลังนะครับ ความคมชัดของตัวยันนะครับขึ้นเป็นแท่งๆเลยนะครับ ขอบปิ้นตั้งเล็กน้อยนะครับ ลักษณะของขอบข้างนะครับด้านข้าง ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่แต่นำมาให้ชมเพลินๆนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับคอโค้ง วงเดือนนะครับ พระดีน่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับราคาอยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ